จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาห้าวัดเทพศิรินทราวาสโดยการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แชร์เบิกมั้งดิ แชร์แชร์ไปให้แม่เบิกมั้งมาสร้างมาสร้างตัวเล็ก ไม่ได้กินเดียว
นางอารีรัตน์ ต่อรสุพัฒนาซึ่งเป็นบุตรของนางชลิดาโพไพสวรรค์นางอารี
ป้าเดี๋ยวให้เบิร์ ผ้า
เชียร์
รัตน์ต่อรสุ
เลย
เชียร์
พัฒนาเกิดเมื่อวันที่
ช่วยผ้าไม่ได้
ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและระดับปริญญาตรีคณะ
เพราะหนูเอาหมดเนี่ย หนูเอาหมดเลย เฮ้ย
วันนี้วันนี้กี่ขวบเนี่ย
สถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แปด
จากนั้นได้ทำ
ฮะ
เต็มแปด
ธุรกิจส่วนตัวโดยเปิดร้านออกแบบเสื้อผ้า
แปดขวบเหรอ
แปดเต็มเป๊ะ
สตรีและมีโอกาสถวาย
นะ
หนูไม่เอาสีนี้
งานการตัดเย็บฉลองพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งสร้าง
แต่หนูขอพ่อเองเลย
น้องแชร์เดินไปให้แม่เบิกมั้งลูก
ความภาคภูมิใจให้แก่นางอารีรัตน์และ
น้องแชร์
เฮ้ยเชียร์
ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมทั้งการบริจาคเงินช่วยเหลือการกุศลการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอดนางอารีรัตน์ประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่
ลูกแก้วลูกแก้ว เอา
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาหนูตัดมาหนูตัดก่อน
แล้วเข้ารับการรักษาตัวจวบจนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่
เอาแม่คุณอ่ะแม่
สิบสี่พฤศจิกายนนี้สิริอายุได้
เชียร์นี่นะ
หกสิบปี
นี่นะ
แพ้กินทีละแคบดิตัดไปอย่างนี้
พระเจ้าวรวงศ์
หนู
ดิเดี๋ยวมันจะ
เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชา
เอาตัวหมูกับตัวไข่
เชียร์เชียร์
ธินัดดามาสทรงเปิดงานประชุมวิชาการ
ทอดออกมาก็ได้
จี เอส เค พยาบาลเพื่อชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เอาถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวใครอ่ะ
วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไป
ดู ดูด้วยดิ
ถ่ายรูป
ยังอาคารเฉลิมพระบารมี ห้าสิบปีแพทยสมาคมแห่ง
ดูด้วยดิ
ดูอะไร
ประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
ดูเค้ก
ทรงเปิดงานประชุมวิชาการ จี เอสเคพยาบาลเพื่อชุมชนประจำปี
เอาไปกินแล้วไม่เบื่อ
สองพันห้าร้อยห้า
เชียร์
เอา
สิบ
เค้ก
ให้อ่ะ
ห้า
เค้กสามตัว
ซึ่งบริษัท แกล็กโซสมิธไคลน์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับสถาบันพระบรมราชชนกและสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้น
นี่ให้ใครกินเนี่ย